สวัสดีครับ ก่อนนอนคืนนี้นึกอยากจะมาเล่าเรื่องให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ เรื่องในอดีตนะครับ11 ปีแล้วนะครับผม ประมาณว่าที่ทำให้นึกถึงเรื่องนี้ก็คือวันก่อนผมก็ไปทำงานเนาะ กลับไปที่สระแก้วผมเองก็คือเด็กสระแก้วนะครับผมจบที่ม.บูรพาวิทยาเขตสระแก้วนะครับผม คอมธุรกิจนะครับ แล้วเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็คือนะฮะ ตอนที่ผมได้ทุนมาเรียนแล้วก็ สาขาที่ผมเรียนมันอยู่ที่วิทยาเขตสระแก้ว คือตอนนั้นผมพูดไทยไม่ได้เลยนะครับพูดได้นิดหน่อยๆครับผม แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยก็คือ พูดย้อนไปย้อนมา ล่าสุดไปสระแก้วไปที่ อำเภอวังน้ำเย็นไปทำงานเนาะ ไปกับผู้ใหญ่หลายคนเลยครับผม แล้วพอดีว่าเพื่อนเก่านะครับเพื่อนเก่านะฮะ ชื่อพี่หม่อนนะครับ เขามากับ ทีมงานของเขาเหมือนกันเนาะเราก็นั่งคนละห้องนะครับก็ต่างคนต่างทำงานซึ่งผมไม่รู้ว่า เขาอยู่นะครับไม่รู้ว่าเขามาร้านนั้นด้วยร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยว ร้านอะไรเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ เหมือนเขาเห็นผมแต่ผมไม่เห็นเขา เขาก็ส่งไลน์มาถามว่าใช่มาทิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือด้วยที่เรา ก็ช่วงนี้ก็คือใส่แมสเนาะใส่แมสก็จะเห็นแบบไม่ชัดแบบคุ้นๆก็เลยทักมาหาผมแต่ผมไม่ได้ดูเลย ทำงานแต่ก็ จนมาดูตอนที่เสร็จงานแล้วก็คือก็เย็นแล้วเนาะก็แยกย้ายจากร้านนั้นไปแล้วแหละ ก็บอกว่าโอ้โหพี่หม่อนทำไม ไม่ทักไม่ทายกันเลยนะครับ เขาว่าอ๋อเห็นอยู่กับผู้ใหญ่ก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าไปทักเกรงใจอย่างเงี้ยครับ ผมว่าที่หลังถ้าเห็นผม ทักผมด้วยนะโคตรคิดถึงเลยนะ ทำไมถึงเอามาเล่าครับเพราะว่า พี่หม่อนเนี่ยเป็นเพื่อนที่ผมติดมาก ตอนที่ผมเข้าไปแรกๆติดเพราะอะไร เพราะเขาเป็นคนเดียวที่พูดภาษาอังกฤษได้ เขาพยายามที่จะพูดภาษาอังกฤษกับผมตอนที่ผมไปเรียนแรกๆแล้วผมพูดไทยไม่เป็น และเขาก็เอาTalking Dictionary มาให้ผมยืมด้วยนะครับ ก็คือเราก็อาศัยพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ให้แปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ เราอยากรู้อะไรเราก็ถามเขาว่าพี่หม่อน คือตอนนั้นอะเป็นคนที่ไม่น่ารักเลยนะครับ ไม่ได้เรียกเขาว่าพี่นะเรียกเขาว่าหม่อนนะครับไม่น่ารักเอาซะเลยครับผม ก็เป็นความประทับใจคือเขาเป็นคนที่สอนภาษาไทยผม จากที่เขาพูดภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็มีน้ำใจกับผมมากนะครับผมก็ คิดถึงนะยังไม่เจอกันเลยเดี๋ยวครั้งหน้าได้เจอกันแน่นอนครับ